จบปวส ต่อป.ตรีดีไหม คือก็เข้าใจนะครับว่ามันมีเรื่องปัจจัยเรื่องเงิน มีเรื่องปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ต้องประกอบการตัดสินใจ คือกูรวยจากการทำงานโดยที่ไม่ต้องต่อป.ตรีได้ มันไม่ work หรอกเว้ย คือมึงมั่นใจว่ามึงทำได้โดยที่มึงไม่ต้องจบป.ตรีหรือว่าแบบทำงาน คลิปนี้ถึงน้อง ๆ ที่เอ่อเรียนปวช ปวส แล้วก็กำลังจะจบนะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจว่า เฮ้ย จะต่อป.ตรีดีหรือเปล่า ส่วนคนที่เรียนม หก อยู่ หรือว่าจบป.ตรีไปแล้วตอนนี้ แล้วเผื่อมาได้ดูคลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ มีคนที่จบปวส แล้วไม่ได้ต่อป.ตรีเยอะ เพราะฉะนั้นผมเป็นหนึ่งคนที่เรียนปวช ปวส ด้านช่างยนต์ แล้วก็จบแค่ปวส มาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของการมาพูดครั้งนี้ ก็คือจบปวส มาได้ ห้าหก ปีแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งจะเรียนต่อป.ตรีเดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะครับว่าทำไม คือก็เข้าใจนะครับว่ามันมีเรื่องปัจจัยเรื่องเงิน เอ่อ มันมีเรื่องปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ต้องประกอบการตัดสินใจ ผมเข้าใจนะครับ คือตั้งแต่ปวช ปวส นะครับ ผมก็ทำงานมาโดยตลอด เอ่อ ทำงานพวกพาร์ทไทม์ ทำงานพวกแบบเกี่ยวกับที่เรียนอะไรแบบนี้นะครับ ต้องเล่าก่อนว่าตอนที่จบมาเนี่ย ตอนนั้นผมมีความคิดที่ว่า คือไม่อยากเรียนต่อแล้ว เพราะว่าคืออยากทำอะไร คืออยากทำงาน อยากทำอะไรที่มันเป็นเงิน อยากทำอะไรที่มันเห็นเงิน เอ่อ ความคิดในช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ เอ่อ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในสักวันหนึ่ง ตอนนี้ทำงานไปเรื่อยก่อน แล้วก็ค่อยๆผสมเล็กผสมน้อยไปอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือความคิดในตอนนั้น ทีเนี้ยทำไปทำมาอันนี้เล่าแบบรวบๆเลยนะ คือทำไปทำมานะครับ มันก็เนี่ยเวลาผ่านไปเป็น ห้าหก ปีแล้ว จนกระทั่งที่ออกจากงานล่าสุดนะครับ ก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วว่า เฮ้ย พอมองย้อนกลับไปอ่ะ ชีวิตผมเนี่ยไม่ค่อยแบบก้าวหน้าไปไหนเลยอ่ะ คือผมยังอยู่เท่านี้ ผมไม่ได้มีเงินเก็บ เอ่อ ไม่ได้มีอะไรที่มันก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การทำงานเลยนะครับ ใช่ แล้วก็ skill ก็ไม่ได้เยอะนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ ตอนที่มาเรียนจบใหม่ๆอ่ะ ใจมันใหญ่ มันมั่นใจในตัวเอง มันแบบ เฮ้ย กูทำได้ แบบ คือกูรวยจากการทำงานโดยที่ไม่ต้องต่อป.ตรีได้อะไรแบบเนี้ย คือภายในมันน่าจะคิดอะไรแบบนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วมันผ่านไป ห้าหก ปีเนี่ย มันเฮ้ย มันทำไม่ได้ว่ะ อันนี้เอาจริงๆเลย มันทำไม่ได้นะครับ คือผมเชื่อนะครับว่ามันมีคนที่ทำได้ อ่า อาจจะมีลู่ทางของตัวเอง อาจจะอะไรก็ตามแต่ ผมเชื่อว่ามีคนที่ทำได้ ก็เป็นคนที่เก่งมากๆ แต่มันก็มีคนไม่น้อยนะครับที่ไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้น อย่างตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้น ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยความอดทนต่ำ มีเรื่องยากๆเข้ามาเนี่ยถอดใจง่ายอะไรแบบเนี้ย คือเราไม่ได้มีทักษะในการรู้จักตัวเองเนี่ยมากมายณตอนนั้นนะ จะเล่าการตัดสินใจของผมให้ฟังก่อน พอช่วงที่ตกงาน ช่วงที่ลาออกจากงานมาช่วงเมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็นั่งหาประกาศงานเกี่ยวกับวุฒิปวสนะครับ ซึ่งโคตรช็อก เพราะว่าไม่ได้มานั่งหางานแบบนี้นานแล้วนะครับ พอมานั่งหาแล้วรู้สึกว่า คือแบบเงินเดือนแม่งแบบหมื่น นิดๆหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยผมจบช่างยนต์ใช่ไหมครับสมมตินะผมไปดูเงินเดือนของช่างยนต์เงินเดือนของช่างยนต์เริ่มต้น หมื่นห้า หมื่นหกพัน อะไรประมาณนี้มั้งครับจำไม่ได้ละแต่คือแบบเพดานมันต่ำมากอ่ะมันไม่ไม่สามารถสูงผมว่านะมันไม่สามารถสูงไปได้มากกว่า สองหมื่น กว่า สองหมื่น นิดๆอ่ะคือมันคงไม่สูงไปมากกว่านั้นอ่ะไอ้และการที่จะไปถึง สองหมื่น นิดๆเนี่ยแม่งใช้เวลาโคตรจะหลายปีจากประสบการณ์ที่ทำงานเกี่ยวกับช่างมานะครับช่างยนต์นะครับคือแบบแม่งโคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินแม่งทั้งๆที่แบบเฮ้ยช่างอ่ะถามหน่อยศูนย์บริการถ้ามึงไม่มีช่างเนี่ยมึงจะเปิดศูนย์ยังไงวะมึงจะซ่อมรถยังไงให้ลูกค้าวะทั้งๆที่ช่างเป็นบุคลากรที่โคตรสำคัญอ่ะแต่แบบ ดูการเติบโตของช่างเนี่ยแม่งแบบไม่ไปไหนเลยจริงๆอ่ะต่อให้คุณเป็นหัวหน้าช่างคุณก็เงินเดือนแค่ สองหมื่น กว่าๆแล้วโอกาสจะเติบโตต่อไปอ่ะมันก็น้อยมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ผมว่ามันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติมากที่คนจบอะไรก็ตามแต่แล้วจะทำงานไม่ตรงสายเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับนี่แหละอันนี้คือปัญหาที่ผมเจอตอนที่ผมว่างงานแล้วรู้สึกว่ามัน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  <laughs> มันอยู่แค่ปวสไม่ได้จริงๆ แล้วผมจะบอกเลยนะ ตอนที่ผมหางานอยู่ใช่ไหมครับ ผมเนี่ยไปเจอวุฒิป.ตรีจบจากไหนก็ได้จบสาขาอะไรก็ได้สตาร์ทสองหมื่นอันนี้คือความแตกต่างและถูกไหมครับ แค่คุณจบวุฒิป.ตรีไม่ว่าจะสาขาอะไรก็ตาม บริษัทนี้เขารับสมัครคุณจบอะไรมาก็ได้ แต่ผมให้คุณ สองหมื่น เลย เริ่มต้นคือ สองหมื่น ในยุคนี้ถือว่าเป็นขั้น basic แล้วนะครับ ถือว่าก็แทบจะไม่พอแล้ว เอาตามตรงนะ ถูกไหมมันแทบจะไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเริ่มต้น หมื่นสามพัน หมื่นห้าพัน คือไม่โคตรลำบากอะใช้ชีวิตในยุคนี้ลำบากมากนะครับ คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกูก็ใช้พอกูไม่อะไร อืมก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่บอกว่ามันไม่พอ ซึ่งผมก็ไม่พอ ทุกวันนี้คุณออกไปข้างนอกเนี่ย อย่างน้อยๆ ถ้าคุณไปกินข้าวไปอะไรคุณต้องหมดแหละร้อยสองร้อยเผลอๆมากกว่านั้นด้วยซ้ำแล้วก็บวกกับผมก็เห็นเพื่อนที่ไม่ได้เรียนปวชปวสมาเหมือนผมเนี่ยเรียนม หก แล้วต่อป.ตรีจนจบเนี่ยทุกวันนี้ก็มีงานการทำที่ดีหลายคนมีเงินเดือนที่ดีมั่นคง ก็หลายคนคือชีวิตความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะดีหลายคนนะครับถ้าถามผมแล้วผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะบอกว่าต่อป.ตรีเถอะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีทางไหนก็แล้วแต่ลองหาลู่ทางต่อป.ตรีกู้กยศมันมีวิธีการทำงานพาร์ทไทม์มันมีอะไรก็ลองเสาะหาที่จะไปถึงจุดนั้นเอาตัวเราไปเรียนในป.ตรีให้ให้ต่อป.ตรีให้ได้ดีกว่านะครับอันนี้คือแบบไม่ต้องไปทดลองแบบล้มเลิกด้วยตัวเองไม่ต้องไปทดลองแบบล้มเหลวด้วยตัวเองคืออันนี้ผมนั่ง time machine ย้อนเวลากลับมาบอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ work หรอกเว้ยคือมึงมั่นใจว่ามึงทำได้โดยที่มึงไม่ต้องจบป.ตรีหรือว่าแบบทำงานมึงไม่ใช่อีลอนมัสก์อ่ะมึงไม่ใช่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่ะมึงต่อป.ตรีเถอะ <laughs> ผมก็คิดกับตัวเองณตอนนี้แล้วว่าแบบผมใกล้สามสิบแล้วถ้าผมยังไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตการทำงานเฮ้ยเดี๋ยวมันจะยากแล้วนะเดี๋ยวสามสิบขึ้นไปโอกาสเติบโตในการทำงานมันยากแล้วนะถ้าเกิดผมไม่รีบตอนนี้มันจะยากแล้วนะผมเลยต้องไปเรียนป.ตรีนะครับอันนี้คือแบบความตั้งใจของผมเลยนั่นแหละผมเลยเลือกเรียนป.ตรีต่อและไม่ใช่สาขาช่างยนต์เหมือนเดิมแล้วผมเรียนการตลาดดิจิตอลนะครับเอ่อเพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ผมสนใจคือถ้าไม่อยากต่อป.ตรีจริงๆอ่ะต้องถามก่อนว่าพร้อมแลกไหมพร้อมแลกไหมถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำต่อไปณตอนนี้แล้วอีกห้าปีมันไม่สำเร็จอ่ะเออพร้อมแลกปะล่ะพื้นฐานเราจะอยู่แค่ปวส ถ้าเกิดเราไปทำงานที่ใหม่ เราก็ต้องเริ่มเงินเดือนใหม่นะแค่วุฒิปวสอย่างเงี้ยสำหรับผมผมว่ามันก็ไม่คุ้ม เพราะว่าผมลองมาแล้วไง คือผมว่าจะเป็นคนล้มเหลวคนหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หู ถ้าเกิดมั่นใจว่าตัวเองทำได้ในหนทางของตัวเองในสายงานของตัวเอง
ถ้าคุณจะไม่ต่อนะผมอยากให้คุณดูปัจจัยนี้เป็นหลักก็คือผมจะยกตัวอย่างเรื่องของน้าผมผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่จบป.ตรีเหมือนกันแต่ว่าเขาจบปวสแต่ว่าเขาเนี่ยเก่งด้านไอทีมากคือแบบถ้าเป็นเรื่องไอทีนี่เขาแบบ พุ่งทะยานแบบคือเก่งอ่ะพูดง่ายๆเลยผมว่าหนึ่งต้องดูปัจจัยก็คือต้องดูสายงานหรือว่าสายการเรียนที่คุณเรียนพวกเนี้ยว่าโอกาสเติบโตมันมากน้อยแค่ไหนถ้าอย่างของผมเป็นสายช่างยนต์ใช่ไหมโอกาสเติบโตมันตันง่ายคือโอกาสที่จะเดือนเยอะหรือว่าเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยมันตันง่ายมันไม่เหมือนสายพวกไฟฟ้าสายพวกแบบคอมพิวเตอร์ไอทีอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องดู ด้วยว่าคุณเรียนด้านอะไรอยู่แล้วก็ค่อยเอามาประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้ผมว่าไม่ว่ายังไงอ่ะต่อให้จะอยู่ในสายคอมพิวเตอร์สายไอทีอยู่แล้วเงี้ยผมว่าการเรียนต่อก็ยังสำคัญอยู่ดีคุณคิดดูว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในสายไอทีสายคอมพิวเตอร์หรือสายอะไรที่มันสำคัญอย่างเงี้ยสายไฟฟ้าอย่างเงี้ยถ้าคุณยิ่งมีวุฒิป.ตรีไปด้วยอย่างเงี้ยโอกาสโตก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก
วุฒิป.ตรีอ่ะมันเป็นพื้นฐานจะเรียกได้ว่าของยุคนี้เลยก็ได้นะจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานมานานแล้วแหละเอาง่ายๆคือป.ตรียังหางานยากเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำผมก็อยากจะบอกว่าต่อป.ตรีเถอะส่วนตัวผมเองนะครับผมวางแผนต่อป.โทด้วยเพราะว่าคือป.ตรีมันก็หางานยากแล้วอะแล้วผมก็อยากแบบพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อยากแบบสะสม skill หรือว่าแบบคืออยากเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับในเวลาที่ยังเรียนได้อยู่ในอายุที่ยังเรียนได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าอายุเยอะแล้วเรียนไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าผมก็อยากเร่ง speed ในช่วงที่มันเวลามันใช่อะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเราไม่ได้เป็นอัจฉริยะเราไม่ได้มาร์คซักเกอร์เบิร์กเราไม่ได้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากพอหรือว่าแบบ expert เก่งด้านใดด้านหนึ่งมากพอหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าการเรียนต่อเป็นปัจจัยที่ควรเลือกเป็นเหตุผลที่ควรจะเลือกแล้วก็พิจารณานะครับอย่างตอนนั้นที่ผมจบปวสนะครับผมเนี่ยไม่ได้มองแบบระยะ long term ผมมองแค่ short term นะครับมองแค่เหมือนแบบเดือนนี้เดือนหน้าอะไรแบบเนี้ยมันเลยไม่ได้มองว่าอีกห้าปีสิบปีจะเป็นไงไอ้เรื่องการรู้ตัวเองการรู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องไปค้นลึกนะครับว่าเราเหมาะกับอะไรหรือว่าพร้อมจะทำอะไรหรือว่าไม่พร้อมจะทำอะไรในระยะยาวเนี่ยเราคิดว่าตัวเราทำมันได้จริงๆไหมลองถามตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับสำหรับน้องๆที่เลือกอยู่ว่าเฮ้ยจะต่อป.ตรีดีไหมหรือว่าทำงานเลยว่าอะไรแบบนี้นะครับผมว่าจริงๆการเรียนก็ยังคงควรให้ความสำคัญอยู่นะครับเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญอยู่อย่าทิ้งการเรียนยังไงก็อย่าทิ้งการเรียนอย่างที่บอกไปสิ่งที่ผมเคยผิดพลาดมาสิ่งที่เคยบอกว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยผมนั่งทำ machine มาบอกแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะครับมันเสียเวลาอายุเรามีแต่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเราจะไปตั้งตัวตอนอายุ สามสิบห้า ห้า สี่สิบ ผมว่าก็เสี่ยงนะ ก็ค่อนข้างช้านะ ถูกไหมครับ ไม่มีใครอยู่ดูแลเราไปได้ตลอด ต่อให้ที่บ้านเราจะรวยหรืออะไรก็ตามแต่ตั้งฐานตัวเองให้ได้ดีกว่าครับ เหมือนกับว่าสร้างฐานตัวเองให้มั่นคงให้หนาไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราล้มเหลวหรือผิดพลาดในอนาคตอย่างน้อยมันมีฐานตรงนี้รองรับอยู่ ขอให้น้องๆโชคดีทุกคนนะครับ แล้วก็พี่เชียร์ให้เรียนต่อนะครับ ถ้ามันยากลำบากมากเนี่ยก็ลองหาทางดู ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับ สู้ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย